ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับพี่กบนะครับ วันนี้พี่กบมาทำอะไรครับ วันนี้
นี่เอาลูกชายมา ทำระบบการบรรทุก
ลูกลูกชาย
เออมาทำระบบการบรรทุกนะ
โอ้ ครับ
อันนี้ก็ให้เขาเป็นส่วนหนึ่งในธุรกิจ
ครับ
เอ่อที่ครอบครัวด้วย
คือสมาชิกใหม่
อ่าเป็นสมาชิกใหม่
อ๋อครับ สุดยอดมากเลยครับ นะครับ บรรยากาศ อันนี้การ เปลี่ยนแซงนะครับ เปลี่ยนแซงเอ่อ นะครับ นี่ครับสวยมากเลยครับ สีสันสวยงามครับ รถป้ายแดงนะครับ นะครับ ครับ นี่คือมามาเปลี่ยนแซงนะครับ วันนี้มาเปลี่ยนแซงแล้วก็มาเปลี่ยนเอ่อล้อล้อหน้าโหลด โหลดล้อหน้าครับ โอเคครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ